แม่หมอบุญสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะแม่หมอบุญค่ะทำคลิปดูดวงนะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอะไรให้กับคุณนะคะ เป็นแบบให้เลือกกองไพ่ค่ะ มีทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 ค่ะหน้าไพ่นี้นะคะ กองที่ 2 กองที่ 3เลือกหน้าไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจที่สุดนะคะ แล้วมาฟังคำทำนายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ อวยพรอะไรให้กับคนกองที่1ค่ะ คนกองที่1คนกองที่1สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอะไรให้กับคุณ ว้าว 10 เหรียญเลยนะคะ อวยพรให้คุณมีความ มั่งคั่ง มั่นคง มีความสุขนะคะ ในเรื่องทั้งการงาน การเงินนะคะ และความสุขกับครอบครัวค่ะ ไพ่6ดาบนะคะ อัศวินดาบ ไพ่ราชาดาบนะคะ 5 เหรียญและ Temperance อวยพรให้คุณนะคะ สามารถเดินออกจากสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณคิดมากคิดเยอะนะคะ ขอให้คุณสามารถเยียวยาจิตใจตัวเองได้นะคะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น และสามารถตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความถูกต้องนะคะ สำหรับคนกองนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะอวยพรอะไรให้กับคุณอีก Judgment 4 ดาบ ขอให้คุณนะคะ เอาชนะปัญหาอุปสรรคไปได้ในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ The Magician นี้คือบุคคลที่เก่งค่ะ รับมือได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ 8เหรียญค่ะ อวยพรให้คุณนะคะได้รับ การเงินนะคะจากความขยันตั้งใจของคุณ จากการที่คุณได้ทำในสิ่งที่รัก ลงแรง ลงใจ โฟกัสกับมันอย่างหนักค่ะ คุณจะได้รับนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ และได้รับเงินนะคะ จากสิ่งที่คุณเนี่ยลงกาย ลงแรง ลงใจอย่างหนักนะคะ สำหรับคนกองนี้ทั้ง 10 เหรียญ 8 เหรียญนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยจะหายไปไหนคะ คนกองนี้ ไพ่สเตรนนะคะ ไพ่ที่คุณนะคะต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาอย่างมากมายแต่สุดท้ายค่ะ คุณก็เอาชนะ อุปสรรคปัญหาได้นะคะ ด้วยความเข้มแข็งอดทนด้วยความใจเด็ดของคุณนะคะสำหรับคนกองนี้ค่ะ ไพ่ น้ำ คุณนะคะจะได้รับโชคดีๆนะคะ เรื่องเงินนะคะจากเด็กนะคะที่ เป็นคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ อายุน้อยกว่าค่ะ มาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะ เรื่องเงิน คนกองนี้นะคะ โดดเด่นมากนะคะ เรื่องการเงิน อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกคิดมากคิดเยอะนะคะ ท่านอวยพรให้คุณนะคะ สามารถ หลุดพ้นนะคะ หลุดพ้นหายกังวลใจจากสิ่งนี้ ได้สติปัญญานะคะ ได้ทางออกกับสิ่งนี้ที่คุณแบบคิดเครียดกังวลใจกับมันมานานแล้วนะคะ ขอให้คุณพบเจอแสงสว่างในทุกทางออกนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ และบทสรุปนะคะ The Chariot ชีวิตคุณนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ ชีวิตคุณจะไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่อยู่อาศัยบางท่านก็อาจจะได้ มีโอกาสเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติค่ะ ก็ขอให้ท่านนะคะได้ไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่านะคะ สิ่งที่ดีกับตัวคุณนะคะสำหรับคนกองนี้ค่ะ ใครรู้สึกดีนะคะ รู้สึกใช่ หมอบุญฝากกดถูกใจกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกอง2นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะอวยพรนะคะ อะไรให้กับคนกองที่2ค่ะ คนกองที่2สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอะไรนะคะให้กับคุณ5ถ้วย10ดาบเลยนะคะอวยพรให้คุณนะคะสามารถลุกออกนะคะจากความผิดหวังจากความเสียใจนะคะให้คุณนะคะได้มองเห็นโอกาสนะคะในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ปลดปล่อยสิ่งที่มันไม่ใช่ ไม่ตอบโจทย์ในชีวิตได้นะคะไพ่10ดาบนี้คือ ความเจ็บทั้งหมดทั้งมวลของคุณความเสียใจทั้งหมดทั้งมวลของคุณมันจบสิ้นไปแล้วนะคะสิ่งนี้ เป็นความเจ็บที่จะไม่หวนกลับคืนมาอีกนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไรให้กับคนกองที่2คะ ไพ่พระเลยนะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยขอให้คุณเยียวยาจิตใจได้นะคะโดยเฉพาะการใช้ธรรมะเป็นที่พึ่งการเยียวยาจิตใจการเข้าหาธรรมะนะคะแล้วก็ขอให้คุณใช้ความเจ็บปวดในครั้งนี้นะคะนำมันมาเป็นบทเรียนค่ะ นำมันมาเป็นแสงสว่างในชีวิตนะคะหรือใช้ธรรมนำทางชีวิตนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ขอให้คุณนะคะได้กลับมารักตัวเองนะคะไพ่ราชาถ้วยนี้กลับมามีความสุขกับตัวเองมีความรักในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมนะคะสำหรับคนกองนี้ ว้าว9เหรียญนะคะขอให้คุณนะคะได้มีเงินมีทองนะคะอยู่กินแบบสุขสบายเลยนะคะสำหรับไพ่9เหรียญนี้นะคะจะได้รับโชคดีๆนะคะในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนกองนี้ ไพ่3ดาบ คนกองนี้ energy เรื่องความรักค่อนข้างชัดเจนนะคะ จะได้รับโชคดีๆนะคะในเรื่องการเงินค่อนข้างชัดเจนทั้งจากเด็กนะคะและจาก ผู้ใหญ่นะคะสำหรับคนกองนี้ค่ะและนะคะจะมีโอกาสดีๆโอกาสจากคนเดิมๆคนเก่าๆนะคะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะคนคนนี้นะคะจะมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณนะคะคนกองนี้ ขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะไพ่ The Empress คือผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเลยนะคะมีกินมีใช้มีเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องอะไรเลยนะคะสำหรับคนกองนี้ค่ะ และนะคะให้คุณเอาชนะปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่ณตอนนี้ได้นะคะ ลุกขึ้นมานะคะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ และที่ท่านจะอวยพรก็คือ ถ้าคุณทำสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ต้องกลัวคุณได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนกองนี้จะได้รับความยุติธรรมในทุกเรื่องนะคะ คนกองนี้ค่ะ คุณจะพบแสงสว่าง พบทางออกในชีวิตนะคะสำหรับคนกองนี้แล้วก็ขอให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆในชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยอะไรอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ คุณก็จะได้รับโอกาสนี้นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณลุกขึ้นมายืนหยัดรักตัวเอง มีความสุขกับตัวเองนะคะ ไพ่10เหรียญ ไพ่เหรียญเยอะมาก คนกองนี้ Energy เรื่องเงินดีมากเลย ทั้งคนกอง1กอง2นะคะ ความมั่งคั่งมั่นคง ร่ำรวยนะคะ ในเรื่องการเงิน และการที่ได้มีความสุขกับครอบครัว การได้อยู่พร้อมหน้า พร้อมตานะคะ สำหรับคนกองนี้ ท่านใดนะคะ รู้สึกดี รู้สึกใช่ค่ะ หมอบุญฝากกดถูกใจกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอะไรให้กับคนกองที่3นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอะไรให้กับคนกองที่3ค่ะ คนกองที่3 Energy ความคิดมากเยอะมากนะคะ มีการทะเลาะขัดแย้ง สิ่งที่ท่านนะคะอวยพรให้กับคุณก็คือ ขอให้คุณนะคะตัดสินใจนะคะ ได้กับสิ่งที่คุณคิดมากคิดเยอะอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้ได้คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันวุ่นวายใจนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยจบจากสิ่งสิ่งนี้ได้นะคะ จบจากทุกสิ่งที่ toxic ในชีวิตทุกเรื่องดราม่าในชีวิตนะคะ สถานการณ์นี้มันกำลังจะจบสิ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่ดีอย่างแน่นอน กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมา ชะตาชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ และเป็นการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคนกองนี้ค่ะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องการเงินจากคนทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดน คนธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ มาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะ ในเรื่องการเงิน หรือบางท่านนะคะก็มีการเดินทางค่ะ แต่การเดินทางนี้เป็นการเดินทางที่คุณนะคะได้รับโชคดีๆในเรื่องการเงิน ขอให้คุณนะคะมีความสุขนะคะ มีความรักในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ ไพ่ King of Cups The Temperance ขอให้คุณนะคะสามารถ balance เยียวยาจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ กลับมาลุกยืนหยัดนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองรักตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ The Moon ขอให้คุณนะคะได้สติปัญญานะคะ The Hermit ขึ้นมาชัดเจนมาก ขอให้คุณได้รับคำตอบที่ดีกับตัวเอง ขอให้คุณพบเจอแสงสว่างในชีวิต และให้คุณได้รับสติปัญญานะคะ และให้คุณค่ะได้มีไฟมี passion ลุกขึ้นมาต่อสู้ใช้ชีวิตต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนกองนี้ค่ะ ว้าว 10 เหรียญนะคะ ทุกกองมีไพ่10 เหรียญเหมือนกันเลยนะคะ พลังงานดีๆนะคะ รับได้ทุกท่านเลย 10 เหรียญนี้คือความมั่งคั่งมั่นคงในเรื่องการงานการเงินค่ะ ท่านขอให้คุณนะคะ มีความร่ำรวยในเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนะคะ และหนึ่งไม้ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ในเรื่องการงานนะคะ ใครที่รอคอยเรื่องการงาน ท่านก็ขอให้คุณได้รับงานอย่างที่ตั้งใจอย่างที่รอคอยนะคะ จะมีการได้เริ่มต้นใหม่อย่างแน่นอนค่ะ กับชีวิตนะคะ โดยเฉพาะการงานนะคะ และ บางท่านนะคะ รอคอยการแต่งงานสร้างครอบครัวค่ะ คุณก็จะได้ลงหลักปักฐานนะคะ มีไพ่สี่ไม้และ10 เหรียญออกมาขนาดนี้นะคะ คนกองนี้ Lucky in Love Lucky in Game ค่ะ ใครความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วก็จะได้แต่งงานนะคะ สร้างครอบครัวนะคะ มีพิธีนะคะ และนะคะ ขอให้คุณมีอำนาจนะคะ มีบารมีนะคะ ไพ่ The Emperor นี้คือบุคคลที่ค่อนข้างมี power ในตัวเองค่ะ ทำงานดี ทำงานเก่งเป็นระดับหัวหน้างานเลยนะคะ ใครรอคอยการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้นะคะ ได้รับการโปรโมทไปอยู่ในจุดที่ตำแหน่งดีอย่างแน่นอนนะคะ และบทสรุปนะคะ ใครรอคอยความรักก็มีโอกาสจะได้ รับนะคะ โอกาสดีๆ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ Queen of Swords นี้อะไรก็ตามที่คุณรอคอยคำตอบที่มันชัดเจนนะคะ การเคลียร์ใจ คุณจะได้รับคำตอบที่ดีกับตัวเอง คุณจะตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความรักตัวเอง และด้วยความมั่นใจในตัวเอง ที่สำคัญคุณจะมี power มีอำนาจนะคะ เด็ดขาดในการตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างค่ะสำหรับคนกองนี้ค่ะ ท่านใดรู้สึกดีนะคะ รู้สึกใช่ ฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ